คำว่ามงคลแปลว่าความเจริญ ความเจริญรุ่งเรือง การได้สติได้ปัญญาได้ความรู้ความเข้าใจนี่ก็เรียกว่า มงคล แต่ถ้าเป็น ทางพม่าเขาเรียกคำว่ามงคลเมงกะละนะ เมงกะละ เมงกะละก็คือ มงคลนั่นเองแต่คนพม่าพูดแบบคนไทยไม่ได้เพราะเขาเป็นพม่า ถ้าเป็นคนไทยเรียกว่ามงคลแปลว่าความเจริญ อะไรก็ตามทำไปแล้วมันไม่ผิดศีลผิดธรรม สิ่งนั้นเขาเรียกว่าความเจริญ อย่างเราฟังธรรมเนี่ยแต่ละบทแต่ละคำศาสตร์ถังสะพยัญชนะ พระธรรมคำสอนเนี่ย สมบูรณ์ด้วยอรรถะคือเนื้อความ พยัญชนะก็